เอ้ยแกงขี้เหล็ก ภายในหม้อนี่เนาะ
จงไว้ให้กินแหน่เด้อมื้ออื่นเช้า
<laughs> เออแต่มันเหลือนะ แกงขี้เหล็ก ใส่หนังงัว หนังงัว
หนังงัวจ้า
หนังกล้วยบ่มีบ่
มีอยู่
แหน่
เต็ม บ่ตึง โอเค ปิดหม้อไว้ตัวใส่หนังแล้วนะครับแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวเด้อเด้อ รอมันเดือดก่อนแล้วก็ปรุงเครื่องทีหลังครับผม ให้หนังงัวสุกจักหน่อยเปื่อยหน่อยแล้วก็ เฮากะปรุงเครื่องทีหลังครับผม มาครับบัดนี้เฮาก็มาใส่ปรุงเครื่องครับผม ปรุงเครื่อง เอาไปหลายนี่ รส พอประมาณครับบ่ต้องใส่หลาย ปลาร้า ปลาร้า ปลาร้า3ทัพพีไปเลย น้ำปลานิด โอ๊ย <laughs> ผงนัวผงนัว
รถล่องไหมไม่ได้แย่งกันหรอก แย่งล่องอ่ะ
นัวลงไป แซ่บๆเลย ปิดฝาไว้ ผักอีตู เห็ด
นี่ปิ้งบ่
ต้ม
แบบไปซิมนะสุนันนะ
มาเด้อพี่น้องเร็วเร็ว นี่ผักใส่เอาพี่ นี่ หนัง ขี้เหล็กใส่หนัง เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยปิดฝา ปรุงหม้อ